เตรียมมาดีทุกรอบผนังสวยทุกรอบตัวอ่อนคัดโครโมโซมทุกรอบทำไมฝังไม่ติดผลสุดท้ายก็คือไปตรวจเจอว่าตัวเองมีภาวะเหล่านี้เอ่อควรจะไปตรวจค่า ภูมิไทรอยด์ ค่า เอ เอ็น เอ ซึ่งเป็นค่าต้านตัวอ่อนนะแล้วก็ค่า อี เอส อาร์ ค่าการอักเสบเนาะ แล้วก็ค่า เอ พี เอส นะคะก็เรียกว่า antiphospholipid พวกนี้เป็นค่าแทรกซ้อนซึ่ง ร้อยคนเจอสักสามคนไม่เยอะแต่ว่าถ้าใครเจอแล้วเนี่ยมันจะสูญเสียตัวอ่อนเยอะค่ะเช่น เตรียมมาดีทุกรอบผนังสวยทุกรอบตัวอ่อนคัดโครโมโซมทุกรอบทำไมฝังไม่ติด เอาใหม่ผนังสวยตัวอ่อนผ่านทุกรอบเอ้ยทำไมฝังไม่ติดทำแบบเดิมเนี่ยสามครั้งฝังไม่ติดหมด ผลสุดท้ายก็คือไปตรวจเจอว่าตัวเองมีภาวะเหล่านี้เช่นเป็นภูมิไทรอยด์เช่นมีการต้านตัวอ่อนคล้ายๆภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองที่มันต้านแต่มันไม่ถึงขั้นเป็นโรคว่าเป็นโรคพุ่มพวงอะไรนะมันเป็นค่าค่าเลือดที่แพลมออกมาหรือไปเจอว่าค่าการอักเสบเนี่ยมันเกินสามเท่าของค่ายี่สิบคือมันไม่ควรเกินยี่สิบถ้ามันเกินสามเท่าเนี่ยคือถือว่าผิดปกติเยอะแต่ถ้าบางคนแบบยี่สิบห้าสำหรับบางคนยี่สิบห้าเนี่ยเขาใส่ติดก็มีแต่ถ้าเอาเป็นตัวครูก้อยนะเกินยี่สิบปุ๊บครูก้อยไม่ใส่ ครูก้อยก็มาปรับร่างกายอีกครูก็มากินน้ำมะกรูดมากินผงผักมาดีท็อกซ์อะไรของครูก้อยให้เรียบร้อยเติมโปรไบโอติกเข้าไปเยอะๆหน่อยให้มันไม่ถึงยี่สิบอะค่ะเพราะว่าถ้ามันมีการอักเสบในร่างกายมันก็มีผลต่อการฝังตัวอ่อนไม่สำเร็จเนาะแล้วก็เดี๋ยวแล้วก็ค่า เอ พี เอส antiphospholipid ก็คือเป็นค่าที่เลือดอะมันไหลเวียนไปเลี้ยงมดลูกไม่เพียงพอไม่ flow แล้วมีการอุดตันของลิ่มเลือดบางคนที่มีโรค antiphospholipid เนี่ย อาจจะเป็นที่ต้องรับยาสลายลิ่มเลือดคล้ายๆกับคนที่เป็นลิ่มเลือดในสมองอะไรพวกนี้ค่ะแต่มันมาเป็นที่มดลูกก็ถามว่ามีหลายเคสไหมที่เป็นแบบนี้มีหลายเคสที่มาปรึกษาแล้วก็มาปรับโภชนาการตามครูก้อยประสบความสำเร็จมีแล้วก็อาจจะต้องกินยาสลายลิ่มเลือดไปจนกระทั่ง จนกระทั่งคลอดอย่างเงี้ยค่ะแต่เรารู้ก่อนไงเรารู้ก่อนเราก็จะได้ป้องกันตัวเองไว้ก่อนไม่เอาตัวอ่อนของเรามามาแลกบางคนเรามีตัวอ่อนตัวเดียวเนาะสรุปก็คือโภชนาการ การพักผ่อนจำกัดความเครียดการออกกำลังกายที่เหมาะสมนะคะรวมถึงการตรวจค่าแทรกซ้อนต่างๆอันนี้ฝากเอาไว้สำหรับคนที่เตรียมจะใส่ตัวอ่อนค่ะ